สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกมคันเองนะคะ ก็เย่ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ ก็วันนี้
แข็งก็ย่างๆนะ
เราเนี่ยจะเล่นให้ผ่าน
เต่านุ่มเลย
บ้าแล้วต้องใส่อะไรมะพร้าวไม่ใช่ทอดกินวันนี้
ต่อให้ได้เลยนะ อันนี้นี่ด่านจะเปลี่ยนไปนิดนึง เพราะว่า พลอยเผลอลบเกมนี้ไปนะคะ ซึ่ง โอ้โห เราเผลอลบเกมนี้ออกไป ซึ่งเราก็ต้องมาเริ่มเล่นใหม่ แต่พลอยเล่นไป ได้ครึ่งแล้วนะ ก็อ้าย เกมนี้มันเสียวนิดหน่อยนะ แต่สำหรับใครที่ว่าแบบไม่เสียวหรืออะไรก็ตามใจนะ
แข็งว่า แข็งว่าเป็นใหญ่อะ
อ้าย เอาใหม่นะคะ
แข็งทำไง
ไม่รู้อะ
เมื่อวาน
เกมพวกนี้พลอยชอบเล่น มันดูท้าทายดี ต้องระวังหน่อย
เออ ขนมจีนไม่ต้องหรอกเราได้อยู่
เย้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราผ่านมาถึงด่าน100แล้วค่ะ เราก็จะเล่นต่อไปจนไปถึง ด่านที่
เอาหม้อเละออก
120 หรือ 110ก็ไม่รู้ อุ๊ยตายเลย
เหี้ยหน้าเลย
ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเรากำลังทำกับข้าวอยู่ ก็แล้วก็มีเสียงคุยนิดหน่อย
พลอยกินข้าวอ่ะ เดี๋ยวจะกินแก้ปลาทู
โอเค ก็รอรถไปก่อนนะ เราก็ต้องมีมารยาทให้กับเขาบ้าง
ก็มีแค่หนึ่ง
ต้องระวังนะ ตอนนี้มันจะเริ่มเล็กลงนะคะ เย้ เรามาถึงตรงนี้ได้ก็ดีใจละแล้ว เฮ้ย ตายแล้วจัง โอเค 120แล้วค่ะ ดูซิว่าจะ อุ๊ย ไม่ผ่านเลยอะ พอจำได้นะว่าที่เราเล่นค้างไว้เป็นอันนี้นะ พอจำได้อยู่ว่าที่เราเล่นค้างไว้น่าจะเป็น อันนี้นะคะ น่าจะเป็น อันนี้ชัวร์ๆ เอ้ย ระเบิดตุ้มเลย เอาใหม่นะคะเพื่อนๆ อ้าย เอ้ยอ้ายระเบิดระเบิด ไปไหนอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝากตังค์หน่อยดิฝากไปงาน
โอเค ต่อค่ะ รอบนี้ เราจะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวด้วยนะคะ อันนี้เสียงเปลี่ยนเพราะว่าเราไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เราไม่ค่อยสบายแบบ เป็นไข้นะ ก็ไม่ได้ไข้เยอะก็เป็นไข้นิดนึงนะ
เฮ้ยกินได้นิดหน่อย
ก็จากคลิปที่ผ่านๆมาก็
เนี่ยมันเย็นมันก็นิ่มเนี่ย
ดูกันด้วยนะเพื่อนๆ
ลวก
ตอนนี้นะคะ เริ่มจะมีหิมะตกนิดนึง แล้วก็มีเป็น
ไว้แล้วไม่ชวนกูไปเลย
เริ่มมีหิมะตกแล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วยนะ อุ๊ย ดีนะที่เราไม่โดนระเบิดอะ โอเคโอเคอ้าย ถ้าเราเหยียบเราตายเลยนะคะเนี่ย
บอกให้เทน้ำเอาเททิ้งแล้ว
โอ้ยตายเลยอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะอ้ายเอ้ยเหยียบเหยียบตีน โอ้ โอเค เย้อ้ายตายเลยอะโถเราพลาดไปนิดเดียวเองนะคะ อุ๊ยอันนี้ไม่ได้พลาดไปนิดเดียวนี่พลาดไปเยอะเลยเพิ่งเจอนี่แป๊บเดียวเอง
เออมันก็กินได้ไม่ต้องเวฟหรอกป่ะ
เอือเอือเอือตายชัวร์นั่นไงอ้าย กระเด็นไปนู่น <laughs> เล่นต่อเลยนะอันนี้ อ้าย ไปไหนอะ โอ้โหหล่นมาตรงนี้เลยแล้วเนี่ยแล้วรถแม่งก็ไม่จอดเลย
วันน่ะ มึงจะแดกมันก็ไม่มาก็ได้ ขายทั่วเลย4 10
ฮะ
ว้ายตายอีกแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันต้องกดเป็น99แน่เลยเดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ โอ้ยตายอีกแล้ว รอบนี้พลอยจะข้ามไปเลยนะคะพลอยจะไม่กดเป็น99แล้ว โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเราต้องรอให้ถึงตรงนั้นก่อนค่ะเราถึงจะกดข้ามได้ โอ้ย เมื่อไหร่มันจะแบบไม่ตายสักทีเนี่ยเกมนี้มันแบบที่เรา ตั้งชื่อนี้คือมันเหมาะมากเพราะว่า
บ้านก๋วยเตี๋ยวหมู
แค่นิดเดียวมันก็ขาอ่อน ล้มแล้วแป๊บเดียวก็ตายแล้ว เห็นไหม
ราคาน้ำปลาได้
คือเหมาะมาก เล่นเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านบางคนบอกพลอยว่าไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลยก็แล้วแต่บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะคะก็ตามใจสบายฉันเพื่อนๆเลย นะคะแต่พลอยว่ามันก็สนุกดีนะมันดูท้าทายดีนะคะ สำหรับใครว่าไม่ชอบมันยังไงหรืออะไรนะคะก็มาบอกกันได้นะคะคอมเมนต์มาบอกกันได้ แสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะ ว่าไม่ชอบตรงไหนอยากจะให้ปรับปรุงอะไรนะคะก็แล้วแต่เลย โอเคเราเล่นต่อ ระวังนิดนึงนะคะ อุ้ยตายตรงนี้อีกแล้ว แล้วเราจะผ่านได้ยังไงเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้เดินแบบเร็วมากอะ เดี๋ยวเอามา อ้าวเกือบ ต้องระวังด้วยนะคะเกมพวกนี้มันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งก็แล้วแต่คนเล่นเป็นก็ สบายค่ะแต่คนเล่นไม่เป็นก็ อาจจะคิดว่ายากแต่ถ้าเริ่มเล่นเป็นแล้วก็จะว่ามันง่ายแล้วก็เล่นสนุกเหมือนกับที่พลอยคิดเลยนะคะนะ เออ เป็นลมเป็นแรง หยุดก่อนค่ะคนจะเดินค่ะ โอ้ <laughs> ยเหยียบ คือเราสังเกตง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะตายเนี่ย ตรงรองเท้าเราจะเป็นสีแดงตรงพื้นรองเท้าเห็นไหมถ้าเราไม่ตายมันจะเป็นสีนี่สีเหลืองแต่พอแบบเห็นไหมถ้าเราก้าวปั๊บมันจะตายมันก็จะเป็นสีแดง เราจะไม่พิสูจน์อะไรให้ดูมากเพราะเดี๋ยวเราตายนะคะ
เนี่ยติดเหลืองไม่รวมกันเลย
อ้าวอ้าว
ไม่รู้อ่ะ
เจ็บนะเนี่ย รู้สึกว่าฝนจะตกนะคะ โอ้ย ฝนตกแล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วยน่าจะมีแบบเป็นร่มนะ
ด่าอะไรก็ไม่รู้เข้าบ้านแล้วมันด่า
น่าจะมีเป็นแบบร่มอะน่ารักดี
ไม่ผัวก็ไม่ตามผัวก็ไม่ไป
เฮ้ย อุ้ยไม่หนุกเลยอ่ะ เราต้องชนะสิถึงจะสนุก ชนะใครๆก็ต้องสนุกใช่ไหม
ได้ทีละนู่นไอ้สัตว์นะ
โอ้โห
5,000เนี้ย คุณได้ก็5,000 7,000
จะกรี๊ดแล้วเนี่ย อ้ายตายอีกแล้วอ่ะ อันนี้มันมีให้พวกแลกของรางวัลอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เนี่ยค่ะมันจะมีให้ดูวิดีโอแล้วก็มีเป็น อันนี้พอจะเอากล่องของขวัญค่ะ กดเลย ได้แค่50 บาทเอง
ไอ้บอกเหี้ยกูจะกินอะไรที่ไหนไม่ขายแม่ง
กดโนนะคะ เล่นต่อเลยค่ะ ว้าว ก็มีบางคนบอกว่าอ่านหนังสืออ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แบบอยากจะให้แปลให้หน่อยเวลาแบบพลอยเล่นนะคืออันนี้พลอยก็แปลพลอยก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะภาษาอังกฤษเนี่ย พลอยถึงได้ตั้งชื่อเกมพวกนี้เองไง อุ๊ยเมื่อกี้โอ๊ยเราเริ่มด่านใหม่
พอเลยค่ะ
เออ
กินแล้วเนี่ย
ถ้าจะยากอยู่นะคะเนี่ย ระวังนิดนึงนะ เกมพวกนี้ค่อนข้างจะ โอ้ย เหยียบเต็มๆเลยอ่ะ โอเคค่อยๆก้าวค่ะ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เรายังไม่ตาย เรายังมีชีวิตอยู่ เย้เริ่มด่านใหม่ภายในพริบตาค่ะ ต้องค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอ้ายเกือบเกือบเกือบ ต้องจับจุดให้ออกจับจุดให้ออกอ้าย อุ้ยแค่ตรงนี้เองแค่ตรงนี้เอง
บ้าอะไรมึง
เย้ เอ ตายเลย โอ้ยลืมอะว่าต้องก้าวนิดๆอะ โอ้ย เอ้ย ยังไม่ทันได้ก้าวเลยตายแล้ว เอ้ยรถเหยียบตีน เกือบ เดี๋ยวต้องข้ามไปก่อนที่รถจะมานะคะ เมื่อไหร่เราจะไปถึงด่านที่มีลาวาสักที อยากไปด่านที่มันมีลาวาอยากไป ไม่อยากเห็นอ้ายโอ้ย โอ้โหควันอ้า
ใคร
โอ้โห เอ้ยเมื่อกี้เอามือไปแปะทำไม
โทรมาถามบอกอยู่ไหน
เอาถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่านาเรานะคะเป็นคนแบบปากพูดมากนะคะ อ้ายระวัง
ก็มา
โอ้โหก้าวไปได้ยาวมากเมื่อกี้คิดว่าจะ ไม่รอดอีกแล้วโอ้โหมันเป็นยังไงเนี่ยเกมนี้ ถ้าเราเล่นไม่ถึงด่านต่อไปนี้เราเนี่ยมันจะตายตรงเนี้ย คือเราต้องระวังเป็นอย่างมาก ต้องระวังอ้ายอย่า โอ้ยตายอีกแล้วว่ะ ค่อยๆก้าวนะคะ ไอสัตว์ อย่า เอ้ย มึงล้มเร็วจังวะ เอาไอ้เมื่อกี้โดนเต็มๆ เกมนี้ไม่น่ามีตัวถ่วงเลยไอ้สัตว์ เอาใหม่นะคะ ไอ้เหี้ย กระดึบ นี่กูแค่กระดึบนิดเดียวเองนะ ระวัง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 อ้า เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง รู้สึกว่าหิมะจะตกนะคะ หิมะตกหรือฝนตกกันแน่
ไอ้พลอย ไอ้แท็กทำไงวะ
จ้า
แท็ก
โอ๊ยตายอีกแล้วว่ะ
รูปมึงอ่ะ
โอเคนะคะเราเล่นต่อนะคะอย่าไปสนใจเสียงใดๆทั้งสิ้นนะคะสนใจแต่เสียงพลอย โอเคนะคะสำหรับเกมนี้เล่นไปตั้งนานแล้วแหละยังไม่ตายเลยเอ้ยยังไม่ได้เลยนะก็วันนี้ไปแล้วดีกว่านะคะบ๊ายบายค่ะ